มันคือรถที่ไม่มีวันหมดอายุ มันคือรถที่ถูกเรียกว่า Over Engineer มันคือรถที่มีความทนทานเป็นเลิศ และมันยังคือรถที่ไม่มีวันตาย อี พี นี้ครับ เราอยู่กับรถระดับตำนานครับ กับ Benz ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ อี สองแปดศูนย์ ครับ ต้องบอกเลยครับว่า Mercedes-Benz รุ่นนี้นะครับย้อนกลับไปประมาณ สามสิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ ประเทศไทยนะครับต่างฮือฮาครับกับการเปิดตัว Benz ในรหัสรุ่น ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ เป็นอย่างมากครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้ครับถูกอกถูกใจคนไทยเป็นอย่างมากครับ และราคาย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ราคาเขา สอง ล้านกว่าบาทไม่ถูกนะครับผมแน่นอนครับต่างเป็นที่หมายปองของเศรษฐีในยุคนั้นครับ ก็จะขับขี่ Mercedes-Benz ครับ เพื่อเป็นเครื่องการันตีความสำเร็จ และมาในวันนี้ครับ เจ้าของรถคันนี้ครับ ที่อยู่ข้างหลังผมครับ เป็นลูกค้าผู้ใหญ่ท่านหนึ่งครับ ซึ่งเห็นคลิปผมที่ผมทำเรื่องเล่าในอดีตกับรถ Benz ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ของผมเอาไว้ ลูกค้าท่านนี้รู้สึกว่ามันตรงใจอ่ะเขาก็มีประวัติมีอดีตฝังใจกับรถรุ่นนี้ วันนี้มีเวลามีโอกาสเลยอยากจะซื้อกลับมาเชยชมอีกครั้งครับผมเลยเป็นที่มาของรถ Benz อี สองแปดศูนย์ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ คันนี้ครับผม คันนี้นะครับลูกค้าซื้อมาในราคาแสนกว่าบาท ดูคลิปผมแล้วก็ไปหาซื้อรถเลย ซึ่งรถคันนี้ที่ลูกค้าได้มาเนี่ยพื้นฐานก็อยู่ในสภาพกลางๆ แต่บอดี้สวยเครื่องยนต์ดี แต่ว่าอุปกรณ์หลายๆ อย่างเนี่ยมันชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา แต่รถมันใช้งานได้ปกตินะ ลูกค้าท่านนี้ก็เลยมาปรึกษาผมครับว่าผมซื้อรถมาแล้ว ช่วยทำรถผมให้กลับมาเหมือนวันวานเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วได้ไหม เหมือนรถของคุณโน้ตได้ไหม ทางผมก็รับโจทย์และจัดให้เจ้าของรถท่านนี้ครับผม เริ่มมานะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนช่วงล่างก่อนเลย เราจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย เปลี่ยนบูชยางทุกจุด เปลี่ยนครบทุกชิ้น ลูกหมาก เปลี่ยนครบเซ็ตครับ เป็นการ restore ช่วงล่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจะได้มีปัญหาจุกจิกกวนใจในการใช้งานครับ และในส่วนของช่วงล่างก็จะมีพวกสายท่อยาง สายท่อน้ำมัน สายใต้ถัง สายตูดถัง วาล์วกักน้ำมันด้านล่าง ปั๊มติ๊ก เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดที่อยู่ด้านใต้ท้องรถ เราเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย พองานช่วงล่างเสร็จ success นะครับ มาถึงในระบบโช้คอัพ ลูกค้าบอกผมขับรถเร็ว เวลาขับเร่งบางทีผมก็ใช้ความเร็วสูง ก็ต้องมี หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ซึ่งเจ้าของรถบอกว่านั่นแหละครับ ผมอยากให้มันเป็นคุณปู่ที่ยังสู้ซ่าครับ โช้คครับ เลือกใช้ Bilstein บี สิบสอง ครับ นั่นคือโช้ค Bilstein บี แปด แกนสั้น ใช้งานคู่กับสปริงโหลด Eibach แล้วก็มีการเปลี่ยนยางติ่งรองสปริงใหม่ก็เป็นสูตรของทางเรา ซึ่งสปริงโหลดที่เราสั่งมาเนี่ยมันจะ fitment จะไม่เป๊ะเท่าไหร่นะครับ มันจะสูงกว่านี้ ซึ่งทางเราเนี่ยก็จะมีการจัดทรงตามสูตรของสำนัก J S Racing Wheels ครับ ไม่เตี้ยไม่สูงครับ ใน rate ที่ใช้งานได้ดีครับ ก็เป็นทรงแบบรถคันนี้ เสร็จสิ้นกระบวนการของช่วงล่างทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ต่อเนื่องครับในระบบเบรกครับ ซึ่งคันนี้มีการทำหม้อลมเบรกมาแล้วนะฮะมีการ overhaul เปลี่ยนปั๊มแม่ปั๊มตัวบนมาแล้วก็เราก็ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับมันนะครับ คันนี้ก็มีการเปลี่ยนจานเบรกนะครับ แล้วก็มีการเช็คลูกสูบของชุดเบรก เช็คในระบบเบรกสายอ่อนสายท่อแรงดันน้ำมันเบรกนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดผ้าเบรกเราก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดในชุดเบรกคันนี้ก็สบายใจหายห่วงครับผม ความสวยงามครับ รถถ้าเป็นล้อเดิมเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ลูกค้าบอกว่างั้นผมอยากแบบแต่งไปด้วยเลยแล้วกัน ลูกค้าบอกขอล้อแท้เท่านั้น โอ้โห ซึ่งมันเป็นโจทย์ที่ยากนะ เพราะล้อที่มันจะเหมาะสมกับเขาเนี่ย มันต้องมีอายุล้อไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี สามสิบ ปีอยู่แล้ว ก็ไปเสาะหาจนเจอนะครับ ก็ได้ร้านค้าเป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ผมนับถือบอกเฮ้ยผมมีล้อลายนี้อยู่เป็นแกะกล่องเบิกใหม่เลย แต่ว่ามันอยู่ในกล่องมาร่วมเกือบ สามสิบ ปีแล้ว เป็นล้อเก่าเก็บนะครับนั่นคือ บี บี เอส อาร์ จี หนึ่งศูนย์แปด ครับผม ลูกค้าบอกว่าเอาครับ ลายนี้แหละชอบเลย ตรงยุคตรงสมัย เราก็จัดการใส่ล้อ บี บี เอส อาร์ จี หนึ่งศูนย์แปด ครับขอบ สิบแปด กว้าง แปด นิ้วครึ่ง Offset สามสิบแปด อันนี้ Made in German แท้นะฮะ อุปกรณ์เนี่ยยังมาครบตัวขันฝา ใบ warranty card ในเมื่อ สามสิบ ปีแล้วมันยังอยู่ครบเลย เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆครับ เพราะแกะกล่องมาเนี่ยล้อยังอยู่ในสภาพที่สวยมาก ถ้าเป็นล้อที่มีการผลิตที่คุณภาพต่ำล้ออยู่ในกล่องแค่ สิบห้า ปีแกะกล่องมาขี้กากขึ้นแล้วครับ แต่อันเนี้ยแกะกล่องมานี่บริ้งเลย คันนี้เลยใช้งานคู่กับยางใหม่นะครับ Toyota ซี อาร์ วัน นะครับ ยางหน้าจะเป็น สองสองห้า สี่สิบ สิบแปด หลังจะเป็น สองสามห้า สี่สิบ สิบแปด ทำไมถึงใช้ยางแบบนี้ถึงใช้ยางเบอร์นี้ เพราะเจ้าของรถเน้นลูดหลุม เจ้าของรถเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเน้นขับขี่สบายด้วย แล้วก็ด้านหลังเนี่ยล้อมาสเปคเท่ากันครับ มันอาจจะยังไม่ได้สวย แต่ผมเนี่ยใส่ spacer ล้อหลังอีก สิบมิลลิเมตรพร้อมน็อตชุดใหม่เข้าไป ก็ทำให้ fitment ของรถคันนี้ดูสมส่วน เหมาะสมรับกับการโหลดของรถมากยิ่งขึ้นครับ อย่างที่บอกครับสูตรของผมคือเน้นใช้งานได้นะครับ ไม่เตี้ยจนเกินไป ไม่สูงจนไม่มีทรง มันต้องมีทรงแบบในยุคโอซาคูแบบนั้น เราก็ใช้งานได้จริงครับเน้นนั่ง สี่ห้า คนสบายเลย เดี๋ยวตอนนี้ครับเดี๋ยวเรามาสู่กระบวนการของเครื่องยนต์ดูความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์กันบ้างแต่ผมต้องขอโพยครับเพราะว่ารายละเอียดรถคันนี้มันเยอะจริงๆขออภัยแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับในส่วนของเครื่องยนต์กับระบบเกียร์นะครับพวกอุปกรณ์ภายในเราไม่ได้ไปยุ่งกับตัวภายในก็จะมีในรอบนอกครับอาทิเช่นของที่เราเห็นแล้วมันรั่วซึมแล้วก็พวกระบบระบายความร้อนต่างๆก็จะมียางอ่างน้ำมันเครื่องนะครับยางอ่างน้ำมันเกียร์บวกกองเกียร์นะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเบนซินถังพักหม้อน้ำนะครับชุดสายหม้อน้ำตัวล่างเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำของ benz นะครับยางแท่นเครื่องยางแท่นเกียร์แล้วก็ท่อไอเสียเนี่ยมันมีผุนะฮะซึ่งเราต้องการท่อเดิมนะครับเราก็เลยเอาท่อไอเสียเนี่ยไปให้ร้านท่อไอเสียผู้ชำนาญการกับรถยุคแบบนี้ทำการปะผุท่อไอเสียเพราะผมต้องการเสียงท่อแบบเดิมๆกรองอากาศวาล์วน้ำก้านวัดน้ำมันเครื่องลูกปืนไดชาร์จเช็คแปรงถ่านไดชาร์จทำใหม่ทั้งหมดครับในส่วนของเครื่องยนต์เราก็จะมีประมาณนี้นะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยเราก็จะมีเปลี่ยนสายคันเร่งด้วยนะครับเพราะว่าสายคันเร่งเนี่ยเขาเดินลัดหลัง firewall มันทำให้คันเร่งหนักเราก็เลยเปลี่ยนสายคันเร่งใหม่ที่เดินอ้อมหน้าเครื่องมันก็จะเบาขึ้นหลังจากทำเครื่องช่วงล่างความสวยงามรถวิ่งดีแล้วเสร็จสับเรียบร้อยครับเข้าสู่กระบวนการของงานสีตัวถังครับผมเราส่งรถไปที่ เจ เอ เอ เอฟ ครับก็เป็นอู่พรรคพวกผมนะครับให้ดูแลในเรื่องปะผุนะครับด้านล่างจะมีผุอยู่เยอะพอสมควรคันนี้เราก็ปะผุด้านล่างไปใหม่แล้วก็มีการเก็บชายน้ำที่มันมีผุเพิ่มเติมแล้วก็มีของเดิมเขาทำมาไม่เรียบร้อยเราทำการปะผุใหม่แก้อาการตรงนั้นทั้งหมดนะครับแล้วก็สีกาบนะครับรถคันนี้สีกาบมาไม่สวยซึ่งเจ้าของรถบอกว่าให้ผมดีไซน์สีกาบเลยเอาให้มันดูสวยลงตัวกับรถคันนี้เราก็ดีไซน์สีกาบจนได้สีที่ถูกใจก็พ่นสีกาบใหม่กันชนหน้าหลังพ่นใหม่แล้วก็ทำการขัดชักเงาใน body สีของตัวรถเพราะรถคันนี้มีการทำสีมาแล้วก่อนที่จะส่งมาถึงมือเจ้าของรถท่านนี้ก็โชคดีไม่ต้องทำสีใหม่นะครับก็ขัดสีให้มันเงาไฟท้ายหาซื้อมือสองแท้นะครับไฟท้ายจะเป็นแดงรมดำไฟหน้าเลนไฟหน้าเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นมือสองแท้นะครับตามันก็จะใสขึ้นแล้วด้านในเราก็ล้างเคลียร์ทำความสะอาดนะครับกระจังหน้าใช้กันเป็นกระจังหน้าแท้เดิมแล้วก็พ่นสีในตัวตะแกรงใหม่ให้มันดูสดใสมากยิ่งขึ้นไฟเลี้ยวมุมก็ถูกเปลี่ยนเข้าไปใหม่ซึ่งอุปกรณ์ไฟตรงเนี้ยมันเป็นหน้าตาของรถรถเนี่ยบางทีทำครบทุกอย่างแต่ไฟหน้าหมองไฟท้ายหมองเหลืองขุ่นมันดูไม่มีเสน่ห์คันนี้ก็จุด detail ตรงนี้ผมจัดการให้ทั้งหมดสำหรับภายในรถคันนี้ครับก็ค่อนข้างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แต่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์บางอย่างมีชำรุดสึกหรออาทิเช่นม่านบังแดดฝั่งคนขับและคนนั่งมีแตกหักชำรุดแล้วก็ไม่มีไฟติดเราก็เปลี่ยนเป็นของมือสองแท้จากนอกใส่เข้าไปนวมคอนโซลหน้าด้านบนของเดิมเนี่ยเหมือนมีการเจาะวางทีวีเราก็เปลี่ยนเป็นของมือสองแท้จากนอกเข้าไปในส่วนของคอนโซลด้านหน้าต่อเนื่องมาที่ ปุ่มปรับเบาะซ้ายและขวาเลย ตัวปุ่มเนี่ยมันไม่ค่อยแข็งแรง ก็เปลี่ยนปุ่มปรับทั้งซ้ายและขวาโครงผ้าหลังคาของเดิมเนี่ยมันค่อนข้างจะย้วย เราก็ต้องซื้อโครงผ้าหลังคาของนอกมานะครับซึ่งมันจะสีไม่ตรงกับตัวรถ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาโครงผ้าหลังคาไปหุ้มเพื่อให้มันเข้ากับภายในตัวรถที่เป็นสีครีมครับ ช่องแอร์ด้านซ้ายนะครับ มันมีการแตกหักชำรุด เราก็เปลี่ยนเป็นแท้มือสองใส่ให้ครับผม ยางขอบประตูทั้งสี่บานของเดิม มีเสียงลมเล็ดลอดเข้ามา เราจึงต้องเปลี่ยนยางขอบประตูที่เป็นของแท้มือสองจากนอกครับ เรือนไมล์ก็มีการไปส่งซ่อม rebuild ใหม่ในเรือนไมล์นะครับผม การทำรถคันนี้นะครับ เสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ ก็จะมีล้อยางโช้คช่วงล่าง restore ใหม่นะครับ เก็บความสมบูรณ์ในตัวเครื่อง แต่ไม่ได้overhaul เครื่องนะครับ แล้วก็body ตัวถังคันนี้จะใช้ process งานเนี่ยจะอยู่ที่เวลาประมาณ สามสิบห้า วันโดยประมาณ คันนี้ต้องบอกก่อนบางคันเนี่ยระยะเวลาเนี่ยอาจจะล่วงเลยถึง สอง เดือนแล้วแต่ว่าอะไหล่หาได้ไหมอะไหล่รอไหล่นานไหมรอคิวทำสีได้ไหม แต่คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นระยะเวลาในการทำรถเก่าเนี่ยค่อนข้างอยู่ใน rate ที่รับได้ เจ้าของรถรู้สึกว่า พอใจนะครับ เพราะว่าซื้อรถมาก็อยากขับอยู่แล้ว รถ benz คือความสง่างาม ความภาคภูมิใจ และเป็นเครื่องการันตีความสำเร็จ รถ benz คือความก้าวล้ำในโลกแห่งเทคโนโลยีทางวิศวกรรมในยุคยุคนั้น และ benz รุ่นนี้ มันไม่มีวันหมดอายุครับ ด้วยผลงานการออกแบบของบรูโน่ แซกโกที่ออกแบบรถ benz ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ให้มีความร่วมสมัยมากว่า สามสิบห้า ปี ในวันนี้รถยนต์รุ่นนี้ยังวิ่งเฉิดฉายบนท้องถนนเมืองไทยได้อย่างสง่างาม และที่สำคัญครับ มันยังเฉิดฉายไปทั่วโลกครับ และสิ่งที่น่าสำคัญไปกว่านั้นครับ ในการผลิตรถยนต์รถ benz ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ครับ วิศวกรหรือ engineer ครับ มีอำนาจเหนือฝ่ายบัญชีครับ เทคโนโลยีทุกอย่าง วัสดุ material คุณภาพสูง ต่างอัดแน่นอยู่ในรถยนต์รุ่นนี้ครับ ระบบช่วงล่าง multi-link ที่ทางวิศวกรตั้งใจออกแบบมาใช้ทุนวิจัยมหาศาลครับ กว่าจะได้ช่วงล่าง multi-link อันเลื่องชื่อใน Mercedes-Benz ครับสำหรับช่วงล่างใน Benz ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ครับ ถ้าใครได้ลองขับลองนั่ง ทุกคนต่างจะต้องทึ่งครับ เพราะว่าช่วงล่างมันมีความนุ่มนวลมีความละมุน ขับสบายในแบบฉบับของคำว่า Mercedes-Benz อย่างแท้จริงครับ และในความเร็วสูง รถมันวิ่งใช้ความเร็วถึง สองร้อย กิโลเมตร ไม่วอกแวกได้อย่างน่าทึ่ง เหลือเชื่อเลยครับ มันสามารถวิ่งร่วมกับรถสมัยใหม่ทุกวันนี้ได้อย่างไม่อายเลย เครื่องยนต์เกียร์มันอาจจะไม่ได้ทันสมัย เพราะว่าด้วยเทคโนโลยีในสมัยนั้น แต่มันก็เป็นเทคโนโลยีที่ดูแลรักษาง่าย ไม่เปราะบาง คงทนถาวร ไม่แปลกครับที่คนบอกว่า benz รุ่นนี้มันไม่มีวันหมดอายุครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อย่าลังเลครับ ราคาวันนี้มันยังไม่แพงครับ เล่นได้ครับ ราคา น่ารักซื้อได้ แต่งบประมาณในการตกแต่งรถ งบประมาณในการบูรณะเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของรถคันนั้นๆ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจว่าเราต้องการความสมบูรณ์รถในแบบไหน แต่ผมบอกเลยครับ คุณจะไม่เสียดายงบที่จ่ายไป เพราะคุณจะได้ความรู้สึกของ Mercedes-Benz อย่างแท้จริง ที่วิศวกรตั้งใจคิดค้น ตั้งใจผลิตออกมา และนี่คือ Benz ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ อยากทำรถนะครับ restore รถนะฮะ ก็คุยเป็นเคส by เคสเนาะ เพราะจริงๆร้านเราเนี่ยเป็นร้านแต่งรถอยู่แล้วนะครับ เราก็ทำรถเป็นรถรถใหม่รถ modern แต่พอในวันหนึ่งที่เรามาเล่นรถเก่าเนี่ย เราก็ถ่ายทอดประสบการณ์ แล้วก็การทำรถแบบคุณภาพให้กับลูกค้าเหมือนลูกค้าท่านนี้ครับผม ฝากร้านด้วยครับ J.S.Racing Wheels ครับ บางบัวทองนนทบุรีครับ สวัสดีครับ